ปัก
Yeah.
เชื่อฮุกเอ
That's right.
เสียชีวิตดีครับแบบนี้ Good job
I'll be out of this mess in no time. After him.
ไปไหนแล้ววะ โอ้ฮุกโดนด้วย คนนี้สัญชาตญาณสัตว์ป่าจริงครับ Butcher เมื่อกี้ผมแบบ
That's right.
ไม่รู้นะว่าเขาไปไหนแต่ Butcher ได้บอกว่าเดี๋ยวฮุกมาให้ดู เจ็บจริงๆฮะ
It's a beatdown.
ยาวตรงกลางนะครับ Butcher รอจังหวะอยู่ 5K Slayer อ้าวแล้วมันได้ Oracle ครับผมยังไงฮะเนี่ย Oracle มาจากไหน เซอร์ไพรส์บัสเซ็กมากเมื่อกี้นี้ Oracle บอก what อ้าวแล้วกลายเป็นว่า Oracle ไม่ตายนะครับโดน turn
Right. You sure?
ครับผมเมื่อกี้นี้
Your bottom tower is under attack.
นี้ไม่น่ารอดโหตาย3ตัวเลย Good job Abaddon
Don't get caught. Go on.
Your bottom tower is under attack.
That's right.
ฆ่าตัวตาย ฆ่าตัวตายทำไมเมื่อกี้ผมว่าเขาน่าจะรอดนะ ถ้าเขาไม่ฆ่าตัวตายเขาน่าจะรอดเพราะผมจะกลับอยู่ แล้ว
Now that's...
แต่ก็ดีเขาฆ่าตัวตายก็ดีเราไม่ได้
Your bottom tower is under attack. The enemy's middle tower has fallen.
อะไรแต่เขา ตายเขาเสียเวลา
Now you're talking. After him! You're bound!
ผมตายแล้วผมตายแล้ว
This way.
5K Slayer
Right through here.
อีกฝั่งตาย4ฝั่งเราตายแค่1 2ตัว เขามี sentry อยู่
Tower is under attack.
They see me they see me they got sentry
Come out!
Your bottom tower is under attack.
You sure? Right through here. Oil spot. Gotcha. I got this one.
ไม่มี skill ช่วยตัวเองแล้วใช่ไหมช่วยเพื่อนหมดแล้ว สวัสดีครับคุณฝน
Right.
สอง rune ติด <laughs> รุ่น
Yeah.
ประเด็นคือเขามี sentry ตรงนี้หรือเปล่าเรามาดูกันครับ มีจริงๆด้วย เดี๋ยวฟัก จับใครไม่ได้เลยตรงนี้ แล้วเสียสละใช้ ultimate มี sentry อยู่ตรงนี้ ผมต้องถอยมาก่อน They got sentry and ward sentry and ward high ground
This way. It's a beatdown.
The enemy's bottom tower has fallen.
Invoker pause เกมเกิดอะไรขึ้น Spectre here Spectre จับได้ กัชชา Nice pause big head <laughs> เอ้าโดนอย่างนี้ก็เสร็จเลยครับเอ้า มีการให้ stat กันอย่างนี้ผมก็ต้องขอรับประทานก่อน โดน disarm อีก อ้าวตายอยู่ดี
Your middle tower is under attack.
มี stat เยอะมากรีบตีป้อมต่อ barrack
The enemy's bottom tower has fallen.
อ้าวช่องใหม่ไม่รู้เลย
Your middle tower is under attack.
อ้าวแล้ว นี่เข้ามาจากไหนเอ่ย คุณดานิเอลแองเจิลใช่ไหมฮะ แต่ว่านี่เพิ่งเปลี่ยนช่องวันแรกเนี่ยแหละฮะ
Enemy's bottom barracks has fallen. Your middle tower is under attack. The enemy's bottom barracks has fallen.
อ้าว โดน disarm ถอยมาก่อนแล้วกันผม
Your middle
เสียชีวิตดีครับ โดน disarm อีกแล้ว ถอยมาก่อน
You sure? This way.
No.
Don't get caught. You're mine.
Hello ไม่ตาย กระโดดไปไหน กระโดดมาตรงนี้เหรอ ตายแล้ว โดน skill แรงมาก รุนแรงเกินจะทานทน
Right.
try ตรงนี้ครับ มีเงินให้
Careful.
Observer Ward
You taste your own rotting tongue. You're bound.
Invoker ดูสลาก็จะแบบหัวเราะสะใจมาก
Anywhere but here.
DK บง BKB ไม่ต้องแล้วครับ skill 1ก็มี
Okay.
Aphotic Shield ก็มี What อะไร
Go on.
ตีเข้าไปครับ
Dire structures are fortified.
E Hawk Hook RB คืออะไร RB
The enemy's middle tower has fallen.
Rubik อ๋อ ผมก็งง RB คืออะไร
The enemy's middle barracks
แปะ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 
has fallen.
Now you're talking.
เอ้า โดนแบบนี้เสร็จดีครับ เอ้า
It's a bit down.
เสียชีวิตดีครับ Ghost Walk ผมว่าแล้วถอยมาก่อน โอ้ ไม่มี mana
The enemy's middle barracks.
I got no mana bro Attack speed หรือ cooldown reduction ดี
Don't get caught.
Cooldown reduction แล้วกันนะ Attack speed เดี๋ยวเราหาได้อยู่แล้ว
Right.
แต่ว่าจริงๆนี่ยังไงก็จะชนะอยู่แล้วล่ะนะ
Yeah, fishy, fishy. Right.
เอ้า แล้วฮุกผมทำไม เอ้า มีคนแจก stat ครับผม Not like
More like it.
อ๋อ regen เลือดแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โอเค อู้วิละ157
Yeah.
นี่ผมยังไม่ตายเลยเนี่ย ค่า9ตาย0 assist 11
Nice. Right.
That's right.
จ้า
I got this one.
<laughs> ไปล่อฮุกด้วยนะบูชเชอร์ อ้าว โดน disarm อีกแล้ว ผมละเกลียดจริงๆไอ้ disarm เนี่ย
Thanks for that.
นี่ โดนสเปกเตอร์ยุกมาสเตอร์ยุกใส่
Fish out of water.
เห็นได้ไงเนี่ยผมนึกว่าไม่เห็นนะอ๋อปัก sentry เหรอ ตาย4ตัวเลย ทำไมถึงต้องตั้งชื่อว่าบ่วงเองไม่ใช่นักเลงที่ไหนด้วยครับ ก็เพราะว่า channel นี้เนี่ย บ่วงเองนะครับไม่ใช่นักเลงที่ไหนที่มา stream อะไรประมาณนี้ ก็เลยตั้งชื่อว่าบ่วงเองไม่ใช่นักเลงที่ไหน คือตอนนั้นมันเหมือนมันมีประโยคฮิตด้วยแหละไอ้ แบบ เราเองไม่ใช่ ดืดๆที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบก็ตามกระแสนะผมก็เป็นคนโง่ๆคนหนึ่งคิดอะไรแบบ ด้วยตัวเองไม่ค่อยออกหรอกก็ตามกระแสกันไปอะฮะ ก็เลยได้มาเป็นคำนี้
I see it.
โดนฆ่าอีกแล้ว ตรงนี้นี่น่ารำคาญเหลือเกินแตกไปได้ละ
The enemy's top tower has fallen.
ขอบคุณคุณ สันดานวอครับผมสำหรับ Subscriber ครับ
Dire's structures are fortified.
Holy shit son อ้าวแล้วกระโดดไม่ไป
Much obliged.
มาเชียร์เลย โดน disarm อีกแล้ว มิสมี Radiant แล้วเหรอ มิสอีกแล้ว
Not yet. That your time. Right.
The enemy's middle tower has fallen.
That's right.
BKB coming
Don't get caught.
Your bottom tower is under attack.
Your bottom tower is under attack.
ไม่สนละตีก่อน barrack ก่อนตอนนี้ เอา mega creep ก่อนครับ เรื่องอื่นค่อยว่ากัน
Bottom tower is under attack.
อย่าเพิ่ง hook มาได้ไหม
The enemy's
hook มาเดี๋ยวเขาก็มา stun เรา เอ๊ยยังไงจะไป hook Sand King มาพี่ชาย พี่ชายคิดนิดนึงครับผม
Enemy's top barracks has fallen.
คิดคำนวณนิดนึงก่อนที่จะทำอะไรสักอย่างฮะแต่ผมเข้าใจดีบางครั้งผมก็ทำอะไรไม่ค่อยคิดแหละฮะ ทำไปแล้วแล้วแบบพลาดผิดพลั้งไปแล้ว ค่อยมานั่งคิดแบบโอ้ตะกี้ไม่น่าทำแบบนั้นเลย เข้าใจพี่ชายบูชเชอร์ดีครับ
I got this one.
สับโบร
<laughs> สวัสดีครับคุณ Not Too Man V1 ขอบคุณครับ ผมไม่สนแล้วสกอร์คิวอะไร KDA เราเอา MMR อย่างเดียวครับ MMR is the only thing we care ฝึกภาษาอังกฤษกันสักนิดครับ เอ ชนะ GG โอเคครับ Subscribe motherfucker.